สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ครับตอนเช้าๆวันนี้เราพาเพื่อนๆมา ดูบรรยากาศ ลำห้วยนะเพื่อนๆเป็นห้วยลำห้วยของหมู่บ้านของเรานะเพื่อนๆใกล้ๆหมู่บ้าน ในสมัยก่อนนะเพื่อนๆ ในสมัยก่อน พ่อแม่ของเราเคยพามา คนที่บ้านของเราเคยพากันมาหา ชาวบ้านเคยพากันมาหา หน่อไม้นะเพื่อนๆ หาของป่าหาหน่อไม้แถวนี้แถวลำห้วย ใกล้ๆหมู่บ้านแถวนี้นะเพื่อนๆเป็นภาพ บรรยากาศ ธรรมชาตินะเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมา ดูห้วยกันลำห้วยกันนะเพื่อนๆ ในอดีตเนาะเพื่อนๆเป็นการย้อน อดีต นึกถึงอดีตสมัยก่อนเนาะเพื่อนๆตอนเด็กๆที่เรายังเด็กอยู่ พ่อแม่พี่น้องเราเคยพากันมาหาหน่อไม้เนาะเพื่อนๆจะมีต้นกอไผ่ขึ้นจะมีกอไผ่ขึ้นรอบๆลำห้วยแห่งนี้จะมีกอไผ่ขึ้นรอบเลยเพื่อนๆเยอะมากแต่ก่อน เรามาหาหน่อไม้ไปขายเนาะสมัยก่อนเรานึกถึงสมัยก่อน ทำให้เรานึกถึง ภาพในสมัยเรายังเป็นเด็กอยู่เพื่อนๆ ตอนผมยังเป็นเด็กอยู่เคยมาหาหน่อไม้แถวนี้เนาะเพื่อนๆ ทุกวันนี้ก็ยังมีเหลืออยู่บ้างเนาะเพื่อนๆกอไผ่ก็มีเหลืออยู่บ้าง แต่ก็ไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนเนาะเพื่อนๆ เพราะว่า มีการขุดมีการอะไรไปบ้างเพื่อนๆ มีการขุดลอกลำห้วยไปบ้างแล้วก็อาจจะมี กอไผ่หลงเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆเนาะเพื่อนๆไม่เยอะเหมือนแต่ก่อน เรานึกถึง ในสมัยก่อนเราก็เลยมาถ่ายภาพบรรยากาศในสมัย อดีตที่เราเคยมาหาหน่อไม้ตอนเด็กๆเป็นภาพที่มีความสุขเนาะได้อยู่กับครอบครัวได้มาหา ของป่าเนาะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้เนาะเพื่อนๆอาจจะ นึกถึง อดีตที่เพื่อนๆเคยจากไปเนาะเพื่อนๆในสมัยตอน เด็กๆเนาะเราเคยอยู่กับพ่อกับแม่ มีความอบอุ่นเนาะเพื่อนๆ ตอนที่เรายังเป็นเด็กอยู่เรายังไม่ได้ไปออกไปหางานทำเนาะเพื่อนๆภาพบรรยากาศตามบ้านหมู่บ้านของเรา เป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน พอเราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเราก็ต้องมีภาระมีหน้าที่ต้องไปทำงาน ห่างไกลนะเพื่อนๆทำให้เรา ไม่มีโอกาสได้มาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ ที่เราเคยมีความสุขเคยมี ความอบอุ่นอยู่กับครอบครัวของเรา กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้อง ในสมัยก่อน ทำให้เรานึกถึง ภาพความหลังเราเพื่อนๆมันเป็นภาพที่ ประทับใจนะเพื่อนๆในสมัยตอนที่เรายัง อายุน้อยๆอยู่นะเพื่อนๆ มันเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานเนาะเพื่อนตอนเช้าๆก็มาหาหน่อไม้แบบนี้ ข้างๆลำห้วย เป็นลำห้วยธรรมชาติสาธารณะของหมู่บ้านเนาะเพื่อน มันอยู่ติดกับหมู่บ้านเนาะเพื่อนไม่ห่างจากหมู่บ้านเท่าไหร่ประมาณ1 กิโล กว่าๆก็ถึงเดินมาก็ถึงเนาะเพื่อน เราจะลุกมาแต่เช้าเนาะเพื่อนๆมาหาหน่อไม้ในสมัยก่อน สายๆก็กลับไปก็ปอกหน่อไม้แล้วก็ต้ม ตอนกลางคืนก็เอาไปขายเนาะเพื่อนๆสมัยก่อนตอนเด็กๆมันเป็นภาพที่ เสียดายเนาะเพื่อนๆทุกวันนี้ก็ไม่มีต้นไม้เยอะเท่าไหร่ไม่มีค่อยมีกอไผ่เนาะเพื่อน ว่ามีการขุดการอะไรออกไปบ้างเนาะเพื่อนก็เลย เหลือนิดๆหน่อยๆเนาะเพื่อน เราเลยมาย้อนความหลังกัน นึกถึงภาพในอดีตกันเนาะเพื่อนๆ ภาพที่มีความสุข กับพี่กับน้องกับครอบครัวเนาะเพื่อนๆมันเป็นบรรยากาศธรรมชาติที่ หาได้ยากเนาะเพื่อนๆทุกวันนี้มีแต่ไปทำงานห่างไกลกันเนาะเพื่อน เรานำภาพบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้มาฝากเพื่อนๆ FC เผื่อเพื่อนๆชมแล้วก็นึกถึงภาพบ้านนอกของเราวิถีชีวิต ในสมัยก่อนที่เราเคยอยู่ด้วยกันกับพ่อแม่กับครอบครัวพี่น้องของเรา ทำให้เพื่อนๆหวนคิดถึง อดีตผ่านที่ผ่านมา มันเป็นความทรงจำที่เรา ยังจำได้อยู่นะเพื่อนๆมันเป็นภาพที่อยู่ในใจของเรานะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบบรรยากาศแบบนี้ก็เข้ามารับชมได้นะเพื่อนฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องของเราด้วยนะครับเพื่อนๆเราจะนำภาพบรรยากาศวิถีชีวิต ธรรมชาติ ทุ่งนาแล้วลำห้วย ธรรมชาติแบบนี้ ให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆนะเพื่อนๆ